วันที่ห้าของการทำงาน ตามหลักฐานครับทำบ้านทำบ้านไหม
ฝรั่งพูดรู้ได้ไม่ได้
วันที่เจ็ด
ทำบ้านใหม่
ของการเดินเที่ยว
วันนี้ รอได้ก็เรียกนี้
ต่อมอ
ต่อหม้อครับ รอต่อหม้อ
เอาใบไม้ออกไหม
น้ำรัดก็ได้เดี๋ยวเมื่อนั้นเดี๋ยว
น้ำนะ เดี๋ยวน้ำนะทีเดียวต้องไม่ถือ
อืม
ปาดตีนไว้เม็ด
ครับเท ติด ติดแบบ ต่อเทต่อหม้อครับวันนี้ วันที่ห้าของการทำงาน นะครับ สร้างบ้านใหม่ บ้านเก่าดูห้าสิบกว่าปี ซ่อมไม่ไหวครับ มันต่ำกว่าน้นกัน ถึงถ้าว่า ซ่อมหลังเก่า มันต้องต้มหน่อยต่อเสา
ก็บอกบอกหลุมลุกมาเดือนโน้
<laughs>
เดือนโน้
เดี๋ยวเนาะครับเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวเนาะ <laughs> สร้างเงินห้องไว้ครับ อืม นี่ส่งตรงมาจากต่างประเทศเลยครับลุมนี้ หลังเก้าห้าสิบกว่าปีซ้อมไม่ไหวนะครับ มัน
ตามมานุ
เคยต้มต้มนุ่นเอ้ยต้มไหนทิ้งแล้วตอนนุ่นแดงมือกับนุ่นแดงทิ้งแล้วทีหลังเอามาทำนุ่นดำ บ้านตำว่านุ่นเหลา ตั้งแต่ว่าซ้อมมันต้อง ต้อง ต้องต้มไหน ต่อเสาให้สู้กันเลยต้องทำไม่ดีว่า ครับเพราะว่าปูนมันก็
มันหมายอยู่ในรูปเดียว
<laughs> ปูนมันก็หลายปีเกิน อ่าจะปรับไม่ทันเดี๋ยวใจ ความคืบหน้า ไปเร็วไหมครับพี่น้อง ห้าวันเองครับบางวันก็ครึ่งวันนี่ครับ ความคืบหน้าไปเร็วเลยครับจังที่ประสบการณ์เยอะๆเลยครับอ่านหันแป๊บเดียว
ไปนานไปถึงห้านครับ
<laughs> อ่านหันแป๊บเดียวตึงหันมันจะได้ คืบหน้าเร็วครับ สนใจนะครับสั่งจนติดต่อผ่านผมได้ครับเป็นนาบ้าวครับนาบ้าวผมเองครับ โยซิชนกับจังจน เป็นน้องลูกพี่ลูกน้องก็พอเป็นนาบ่าวผมครับ ติดต่อได้นะครับ ทีมงาน โอเคเลย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บสิบว่าคนสิบคน อืม ยี่สิบเอ็ดเสาทั้งหมด บรรยากาศ ของวันที่ห้าในการ ทำงานนะครับ เมื่อวานก็เนี่ยครับ วันที่เจ็ด วันที่เจ็ดของ เดือนสี่ก็เรียก สมัย ปฏิทินปฏิทินไทยก็เรียกเดือนสี่ ลงเจ้าเอกเป็นวันดีเลิกยามห้ามดีลงเจ้าเอกเมื่อวาน ตัวห้วยรวยเบอร์เดี๋ยวต่อให้ช่วยเลยจ้าทีเออต่อให้ช่วยเลย ให้ตัวห้วย ลอตเตอรี่รางวัลเยอะๆวันนี้ต่อให้จนล่อเลยบานต้น จ้าทีนะ
ไม่ดังกันแต่ว่าร้านว่าใช่ตัวแต่ว่า นี่ตัวรู้ใช่ตัว เออผมจะมันโกเลย
บรรยากาศนะครับบรรยากาศ ลมนี้สั่งตรงมาจากพม่า เมียนมา <laughs> แลหนูใส่ตรงงูอันเติบ ไปท้ายลมนุ้ยกันเดี๋ยวหน่อยใจ ใช่ได้ได้ใจ เหนื่อยก็ปีนขึ้นปีนลงไงนะ <laughs> แกว่าได้พ้นทำตายลูก อะไรต้มก้อนเลย ตานว่าอยู่ มัน
การตวงนี่ประกาศตามวันนี่
อืม นูปลานูปลาต่างอีสานตกลูกปลาอยู่ลูกแอบลงมั้งไง นูตาไหนว่ากวนเองเลยวันนี้ใช้ได้ มือเจ็บแล้วได้ไปถึงมันเมียดังแล้วมือดัน เอาเมียไม่มีอ๋อ <laughs> โซดเพครับไหนนี่ทีม ทีมจังกันนี่โซดเพน
จากกูจะเลี้ยงคนเดียวครับทีนี้อยู่
เออ น่าเต็งคนเดียวที ไม่โทษนะ <laughs> นู่นข้างไหนนู้นก็โทษ ย่าง ย่างเป็นโทษเลยนู้ <laughs> โอเคครับ เป็น ประมวลภาพบรรยากาศในการทำงาน วันที่ห้าของการทำงานครับ เจอกันไหมพรุ่งนี้ บรรยากาศได้แลความคืบหน้าว่าช่างคนนี้พลาดไหมเออเดือนหน้าจ้างไหม สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ กันเองกันเองนะครับ สวัสดีครับ